ถามอาจารย์อยู่ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนว่าทำไมต้องถามแบบนี้ทำไมต้องถามแบบนี้ทำไมต้องถามแบบนี้ไร้สาระ มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระไร้สติปัญญาคนที่มีสติปัญญาปกติจะไม่ถามกันแบบนี้ ถ้าตอบแบบสั้นๆเลยทำไมต้องเรียนศาสนาก็เพราะว่าตายไปจะได้ไม่ต้องตกนรกทำไมอ่ะก็เพราะว่าถ้าไม่เรียนศาสนาเราก็จะปฏิบัติตัวไม่ถูกนะครับเพราะวิชาเดียวเท่านั้นที่จะพาเราเข้าสวรรค์ได้ก็คือวิชาศาสนาวิชาศาสนาและเป็นศาสนาอิสลามที่ท่านนบีนำมานะครับท่านนบีนำมาในหลักการของศาสนาเรานะครับอัลลอฮ์สร้างเราเพื่อที่เราจะได้อิบาดะห์สักการะต่อพระองค์วะมาคอลกตุนจินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดูนอัลลอฮ์สร้างเรามาตามอายะนี้เราก็ได้ยินกันบ่อยนะครับให้มาอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมนุษย์และอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อทำอิบาดะห์ต่อพระองค์นะครับเพื่อทำอิบาดะห์ต่อพระองค์และอัลลอฮ์ก็กล่าวเอาไว้อินนาคอลักนันอินซานะมินนุตฟะตินอัมชาจินเราได้สร้างมนุษย์มาจากเชื้ออสุจิผสมนับตะลีฮีเพื่อเราจะได้ทดสอบเขาสร้างมาเพื่ออิบาดะห์สร้างมาเพื่อรับการทดสอบนะครับสองอายะนี้นำมาคู่กันเราก็จะได้เห็นภาพว่าอิบาดะห์ต่างๆมันก็คือบททดสอบนั่นเองเหมือนเราอยู่ในสนามสอบนะครับเวลาเราเข้าห้องสอบเนี่ยเป็นหน้าที่นะครับที่เราจะต้องทำข้อสอบใจจดใจจ่อตั้งใจทำข้อสอบให้ได้นะครับผู้ที่ออกข้อสอบเนี่ยเขามีสิทธิ์เต็มที่ในการออกข้อสอบตามที่เราได้เรียนไปวิชาที่เขาสอนเขามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะออกข้อสอบแบบไหนก็ได้ถามอะไรก็ได้จากวิชานั้นที่เขาสอนเราข้อสอบมีร้อยข้อช้อยอาจจะมีสี่ช้อยอาจจะมีห้านะครับไม่มีใครเคยพูดว่าทำไมอาจารย์ต้องหลอกลวงกันด้วยเวลาออกมาจากห้องสอบนะไม่เคยมีใครพูดแบบนี้นะครับข้อสอบมีหนึ่งร้อยข้อช้อยมีห้าช้อยมีห้าบางบางที่ก็มีสี่นะครับแสดงว่าหนึ่งร้อยข้อเนี่ยถ้าจะพูดว่าเป็นการหลอกลวงเนี่ยมีกี่ข้อไม่เร็วการหลอกลวงไม่มีใครที่ปกติจะเรียกว่าเป็นการหลอกลวงนะครับแล้วว่าไม่มีใครที่มีสติปัญญาปกติจะมาบอกอาจารย์เล่นตลกอะไรเพราะเขารู้ว่านี่คือการทดสอบและการทดสอบอาจารย์ก็มีสิทธิ์เต็มที่อาจารย์บางคนอาจจะมีช้อยแค่สี่อาจารย์บางคนอาจจะมีช้อยห้าเลยให้มันยากขึ้นไปอีกนะครับรูปแบบต่างๆคนออกข้อสอบมีสิทธิ์ออกเต็มที่ตราบใดที่คำถามที่ถามนั้นอยู่ในเนื้อหาวิชาที่เรียนเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการไร้สาระที่คนที่ทำข้อสอบจะไปกำหนดเงื่อนไขถามอาจารย์อยู่ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนว่าทำไมต้องถามแบบนี้ทำไมต้องถามแบบนี้ทำไมต้องถามแบบนี้ไร้สาระมันเป็นสิ่งที่ไร้สาระไร้สติปัญญาคนที่มีสติปัญญาปกติจะไม่ถามกันแบบนี้ซึ่งในความเป็นจริงก็ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ผมเคยเห็นบนโลกนี้เกิดมาสี่สิบกว่าปียังไม่เคยเห็นนะใครมานั่งตั้งคำถามให้อาจารย์ว่าตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่หนึ่งร้อยเนี่ยมานั่งถามอาจารย์ทุกข้อเลยทำไมต้องออกแบบนี้ทำไมต้องออกแบบนี้ทำไมต้องออกแบบนี้ไม่เคยเจอเพราะว่าถ้าถามแบบนี้อาจารย์จะถามกลับคุณมีสิทธิ์อะไรมาถามผมตั้งแต่ต้นคุณได้รับสิทธิ์อะไรมาถามผมผมมาได้รับสิทธิ์ในการออกข้อสอบแบบไหนก็ได้เพราะผมผมเป็นผู้ออกข้อสอบผมเป็นอาจารย์คุณผมมีสิทธิ์แต่ต้นแล้วผมได้รับสิทธิ์แต่ต้นแล้วคุณได้รับสิทธิ์อะไรมานั่งถามแบบนี้ใครให้สิทธิ์คุณถูกไหมครับใครให้สิทธิ์คุณมานั่งถามเพราะฉะนั้นเหมือนกันอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาไม่ต้องห่วงหรอกอัลลอฮ์ล็อกล็อกมนุษย์ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยการระบบที่มนุษย์ยอมรับกันนี่แหละแต่เราสังเกตดีๆนะมนุษย์ดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือกาเฟรนะระ บบหลายอย่างที่มนุษย์ใช้กันอยู่ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยมันล็อกตัวมนุษย์เรียบร้อยแล้วถ้าคุณยอมรับระบบที่คุณเป็นอยู่ทำไมอัลลอฮ์วางระบบคล้ายๆกันทำไมคุณไม่ยอมทำไมคุณไม่ยอมรับการตอบแทนมนุษย์ทำอะไรหวังผลตอบแทนนี่คือธรรมชาติของมนุษย์อัลลอฮ์ก็รู้อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มา อัลลอฮ์ก็ให้มีสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนสำหรับมนุษย์เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์สร้างเรามาเพื่อเราจะได้สักการะอิบาดะห์ต่อพระองค์อิบาดะห์ก็คือสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้ให้เราทำแล้วก็สิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้เราห้ามไม่ให้เราทำสั่งใช้ให้ทำมีวาญิบมีฟัรดูต้องทำไม่ทำบาปสั่งห้ามไม่ให้ทำถ้าไปทำก็บาปบาปเล็กบาปใหญ่บาปสามด่านก็เรียนรู้กันไปแล้ว